มอญซ่อนผ้า บ่ายวันอาทิตย์ ลานดินหน้าบ้านใต้ต้นมะขามใหญ่ร่มครึ้ม เด็กๆทั้งสี่ ลูกแก้ว ต้นกล้า มะลิ และเก่ง นั่งล้อมวงปรึกษากันว่าจะเล่นอะไรดี ทันใดนั้น ส้มฉุน เด็กหญิงผมสั้น กำลังปั่นจักรยานเข้ามา วางจักรยานลงใต้ต้นไม้แล้วตะโกนเสียงใส เล่นมอญซ่อนผ้ากันไหม ทุกคนหันไปมองแล้วยิ้มกว้าง เอาเลยเอาเลยเล่น ทั้งห้าคนนั่งล้อมวงบนลานดิน เก่ง อาสาเป็นคนถือผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่ง เดินวนไปรอบๆ ร้องเสียงดัง มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ เสียงหัวเราะดังทุกครั้งที่มีคนจับทัน หรือวิ่งหนีรอบวงส้มฉุนวิ่งเร็วจนเก่งตามไม่ทัน ส่วนลูกแก้ว หัวเราะล้มกลิ้งตอนที่วิ่งหนีไม่พ้น ต้นกล้าก็โดนตบหลังเบาๆ กลายเป็นมอญซ่อนผ้าคนใหม่ ทุกคนเล่นกันจนเหงื่อโชก ฝุ่นลอยฟุ้ง แต่ไม่มีใครยอมหยุด จนแม่ของต้นกล้าต้องตะโกนเรียก กลับบ้านกันได้แล้วลูก พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่ ก่อนจากกันเด็กๆทุกคนสัญญากันว่าพรุ่งนี้เราจะมาเล่นกันใหม่ พรุ่งนี้เล่นต่อ ใครมาสายเป็นมอญคนแรกนะ มอญจะยังซ่อนผ้าและเสียงหัวเราะก็ยังไม่หายไปไหน